ผมเห็นว่ามันเกิดกำไรง่ายครับพระเครื่องนี่แหละครับทำให้มีเงินทำอาชีพนี้แล้วมีความสุขก็เลยอยากจะทำไปตลอดครับ สวัสดีครับผมสัญชัยเสถียรรุจิกานนท์ครับหรือคนรู้จักกันในนามพีทเมืองกาญจน์ประธานกรรมการบริหารสมาคมผู้นิยมพระเครื่องพระบูชาไทยจังหวัดกาญจนบุรีครับ เมื่อก่อนผมเป็นนักกีฬาฟุตบอลของโรงเรียนครับแล้วก็โค้ชฟุตบอลเขาเล่นเล่นพระเครื่องซื้อขายพระเครื่องไอ้นี้ผมเห็นว่าเขาซื้อขายแล้วได้เงินง่ายครับก็เลยคิดว่าอยากจะทำตามโค้ชฟุตบอลก็เลยได้เข้ามาศึกษาพระเครื่องครับ ก็มีความชอบอยู่แล้วครับตั้งแต่ประมาณป หนึ่ง ป สองเลยครับแต่ว่าก็ไม่มี guideline ก็ได้ได้โค้ชนี่แหละครับที่เขามาช่วยแนะนำโค้ชเขาก็แนะนำว่าจะศึกษาพระเครื่องต้องซื้อหนังสือก่อนครับหนังสือสำคัญมากครับว่าเราจะได้รู้ว่าแบบนี้เป็นเนื้อไหนพิมพ์ไหนเรียกว่าอะไรครับแล้วหลังจากนี้ไปก็จะเป็นเรื่องวิธีศึกษาโค้ชก็จะไปเดินแนะนำว่าต้องดูพิมพ์ดูวิธีสร้างให้ได้ก่อนครับ ใช่ครับเป็นไอดอลครับ เป็นพระเครื่องของจังหวัดบ้านเกิดกาญจนบุรีครับผมก็จะเป็นพระของหลวงปู่เหรียญวัดหนองบัวครับแล้วก็หลวงปู่ดีวัดเหนือแล้วก็หลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองครับ ใช้เวลานานครับกว่าจะเป็นก็โดนมาเยอะครับ โดนพักกี้ครับ โดนก็ต้องก็ต้องทิ้งไปเลยครับเพราะว่าโค้ชฟุตบอลก็บอกว่าไม่ได้ห้ามขายพระแบบนั้นต้องเก็บไว้ศึกษาว่าอย่างเงี้ยเราโดนมาแล้วเราเป็นเหมือนบทเรียนนะครับให้เป็นครูของเราครับว่าแบบนี้ไม่แท้ใช้เวลาประมาณ สองสาม ปีครับเริ่มเดินซื้อเองแล้วไม่โดนแล้วครับ ผมตั้งใจจะเป็นเซียนพระเลยครับตั้งแต่เด็กๆแล้วผมเป็นคนที่ชอบศิลปะอยู่แล้วด้วยครับชอบไปเที่ยวตามวัดเก่าๆไปดูศิลปะนะครับมอต้นก็เริ่มออกเดินหาพระตามต่างจังหวัดแล้วครับผมเห็นว่ามันมันเกิดกำไรง่ายครับแล้วก็ทำให้พอเราเป็นและซื้อเองได้แล้วก็มีการซื้อขายครับทำให้มีเงินก็เลยอยากจะทำไปตลอดครับตั้งแต่เด็กๆก็พระเครื่องอย่างเดียวครับตอนนี้เป็นอาชีพหลักเลยครับทำอาชีพนี้แล้วมีความสุขครับ คือผมตั้งใจแล้วครับว่าจบม หก จะเข้ามาเรียนมหาลัยใกล้ๆพันทิพย์งามวงศ์วานครับเพราะว่าผมทราบจากโค้ชฟุตบอลนะครับว่าแหล่งนี้คือแหล่งใหญ่ที่สุดนายกสมาคมและผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ของวงการพระอยู่ที่นี่ทั้งหมดก็เลยเข้ามาเรียนมหาวิทยาลัยใกล้ๆพันทิพย์ครับตั้งใจอย่างนั้นเลยแล้วก็ตั้งใจจะมาเปิดตู้ที่พันทิพย์งามวงศ์วานเลยครับมีตู้อยู่ที่นั่นแล้วก็มีผู้หลักผู้ใหญ่หลายๆคนก็ได้พาเข้าไปพบป่ายับครับนายกสมาคมครับแล้วก็ได้ความเมตตาจากป่ายับเห็นว่าเราเล่นพระสายจังหวัดกาญจนบุรีมานานแล้วแล้วก็มีตู้อยู่ที่นี่เขาก็เลยฝากกับประธานจังหวัดคนเก่าว่าให้ผมเป็นคณะกรรมการโต๊ะพระจังหวัดกาญจนบุรีครับตอนนั้นเขาเข้าไปช่วยเขาก่อนครับช่วยเรื่องเขียนบัตรเขียนหนังสือเขียนเล่มรับบัตรรางวัลที่หนึ่งอะไรครับแต่พอได้เป็นกรรมการจริงๆก็เมื่อประมาณห้าปีที่แล้วครับก็เลยได้โอกาสเข้ามาอยู่ในสมาคมครับ ได้รับความเมตตาจากผู้ใหญ่ครับจากการที่ผมไปช่วยงานประกวดพระเครื่องของพี่น้องทั่วประเทศไทยมาประมาณสักหกปีแล้วครับพอดีประธานจังหวัดคนเก่าเขาเสียชีวิตไปด้วยครับเขาก็เฟ้นหาประธานคนใหม่ขึ้นมาแล้วเขาได้ประชุมกันแล้วก็เลือกมาที่ผมครับ สายที่ผมถนัดผมจะถนัดพระจังหวัดกาญจนบุรียอดนิยมและทั่วไปและเครื่องรางครับแล้วก็พระเนื้อเมฆสิทธิ์แล้วก็พระหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า เล่นพระต้องรู้วิธีสร้างก่อนครับว่าแม่พิมพ์สร้างมาจากอะไรช่างแกะแม่พิมพ์เขาถนัดมือขวาหรือมือซ้ายเราก็จะพิสูจน์ได้จากชิ้นงานที่ออกมาครับสองก็คือเนื้อพระครับเราต้องจำเนื้อพระให้ได้ว่าพระรุ่นนี้มีเนื้อพระอะไรบ้างที่เขามีประวัติในการสร้างครับส่วนเรื่องผิวพรรณหรืออะไรก็แล้วแต่การเก็บเราก็ต้องซื้อขายบ่อยๆเพื่อให้เกิดความชำนาญครับจะได้รู้ว่าผิวพระมีแบบไหนได้บ้าง สำหรับผมผมชอบกลับหัวดูพระครับพลิกซ้ายพลิกขวาดูทุกด้านจำมิติให้ได้ครับมิติพระสำคัญที่สุดครับ สำหรับพี่น้องทุกท่านที่จะเข้ามาศึกษาและสะสมพระเครื่องครับผมก็อยากจะแนะนำว่าณเวลานี้สมาคมผู้นำพระเครื่องเนี่ยก่อตั้งมา สามถึงสี่สิบ ปีแล้วครับซึ่งทางสมาคมพระเครื่องพระบูชาไทยได้มีบรรทัดฐานมีหลักเกณฑ์ในการพิจารณามีความมาตรฐานสูงที่จะเชื่อถือได้ครับและทางสมาคมผู้นำพระเครื่องในเวลาจัดการประกวดจะมีโลโก้มาติดที่ใบประกาศอันนี้ก็คือเป็นเครื่องยืนยันได้เลยครับว่าเวลาจะซื้อขายพระกันถ้ามีโลโก้ของสมาคมก็มีความมาตรฐานที่สูงมากครับชัดเจน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ โอ้ผมชอบแนะนำแนวทางแล้วก็สอนมากครับผมยินดีจะให้คำปรึกษากับพี่ๆทุกท่านทุกเวลาทุกรูปแบบครับติดต่อได้ที่ Facebook พีทเมืองกาญจน์ครับเบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า แปด สาม หก เจ็ด ห้า ห้า หนึ่ง ครับผมยินดีเปิดรับทุกท่านครับ